สวัสดีตอนเช้าครับผม มาครับผม ติดตามน้ำท่วม ในหมู่บ้านนะครับผม นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ เข้าในบ้านหมดแล้วครับผมเรียบร้อย ก็กำลังขนของ เดี๋ยว นี่มันมาด้านหลังมันมานู่นมันมาจากด้านหลังทางนี้ นี่ครับผมทางหลังมันมาจากทางหลังบ้าน ทางหลังหมู่บ้าน เต็มติดหมดเลย ข้างในหมู่บ้าน มีแต่น้ำ เดินไปทางไหนก็มีแต่น้ำนะครับผม อืม เดินลำบาก พื้นน้ำหมดเลยครับผม น้ำมาจากด้านหลัง มันมาจากด้านหลังทางนี้มันจะ มันจะเป็น มันจะเป็นคลองอ่ะ มันดันมาจากด้านหลัง เข้าในบ้าน ไม่มีบ้านใครรอดแล้วครับผม ท่วมทุกหลังครับผม
อีกนู่น แต่บ้านกูนู่นไอ้อีก แต่บ้านกูนู่นน่ะ
ยัง ยังไม่เอาเรือมาแล้วเรือดำน้ำอ่ะ ดูปลานิลเนี่ย ปลานิลตัวยังใหญ่เลย โอ้ปลานิลมาเป็นฝูงเลยตัวใหญ่เลย หลุดมาจากไหนเนาะ เราก็ไปหาซื้อไข่มา ลงกัน โอ้ ทำไมเยอะอย่างนี้นะ เนี่ยครับผมเราในรอบๆหมู่บ้าน น้ำมาจากด้านหลัง บ้านท้ายๆหมู่บ้านนี่นะจะท่วมก่อนเขาน่าจะ ท่วมตั้งแต่วันที่น้ำมานะครับ มีแต่น้ำครับผม น้ำเยอะ ไม่มีใคร <coughs> บ้านใครสูงก็ยังอยู่บนบ้านได้ บ้านใครต่ำก็ <laughs> บ้านใครต่ำก็ต้องนอนแช่น้ำ อยู่ไม่ได้ครับต้องออกไปอยู่ข้างนอก ดูงานติดมัน ท้ายต่ออย่าง บ้านคนข้างในในนี่ก็ลำบากเลย มันเข้าออกลำบาก <coughs> มันแต่น้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ อืม ลำบากฮะ ทำอะไรก็ลำบากทีนี้ <coughs> มันยังไม่หยุดไหลเข้าเลย รอบหมู่บ้านนู้นข้างในข้างในน่าจะท่วมเยอะกว่าเขา ข้างในมันเป็นแอ่งด้วยนะแอ่งกระทะ ข้างแถบ แถบบ้านผมนี่ยัง ยังสูงกว่าเขาหน่อยเพราะเพราะ เพราะผมอยู่ติด ติดถนนนะบ้านผม <coughs> บ้านคนข้างหลังๆข้างในๆแถวแถว แต่ท้ายหมู่บ้านหรือกลางๆหมู่บ้านนี่ก็จะท่วมเยอะกว่าเขาหน่อย เพราะแถวแถบแถบข้างในนี้จะเป็นแอ่งกระทะไปเลย ดูน้ำครับผม เยอะมาก เมื่อคืนก็ ไม่มีใครเขานอนหลับ <coughs> เขาก็คอยดูน้ำกันทั้งคืน ก็ มันดีกว่าปีที่โหไส้เดือนก็เยอะเลยไส้เดือนออกเต็มเลย เออ อืมน้ำ จะมีปิงวะเนาะปีนี้เสียวเดินก็เสียว ถ้าเดินถ้าเดินไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเรายืนนิ่งๆเนี่ย แป๊บเดียวมาเกาะขาเลย ปลานิลก็ตัวใหญ่ๆนี่ก็เดินแค่เดินผ่านมาตรงนี้ก็จะจะครึ่งเข่าแล้ว ไว้หนีน้ำ นี่ครับผมน้ำท่วม เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะ ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมติดตามน้ำท่วมไปเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม